สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องของภูมิสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับผม เสียงด้วยนะครับผมพอดีเป็นเสียงธรรมชาตินะ เสียงไก่ขันอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ผมจะมารีวิวเกม Call of Duty ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผม เกมนี้ ผมจะ stream ไปดูได้ที่ Facebook เลยนะครับ ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ผมจะ stream ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ผมไปดูเลยโอเค วันนี้ผมแค่จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดู ประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับผมแล้วผมก็จะรีบจบคลิปนะครับ พอดีผมมีงานด่วนจะต้องไปทำอีก โอเค ปะ แล้วก็จะมีท่านผู้ชมว่าอีกว่าทำไมไปไม่ไปทำงานก่อนแล้วค่อยมาเล่น ไม่ได้ครับผมต้องรีบเลยครับ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วไง โอเคไป เริ่มเกมผมก็จะเล่นไม่นานมากนักนะครับผม โอเค ประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับ จะเล่นให้ดูกันนะครับ ถ้าผมกาก ถ้าผมอ่อนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเล่นนะ เพิ่งโหลดมาสดๆเลย แล้วผมก็จะ stream อยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูผม stream Call of Duty ก็สามารถไปดูผมได้ที่ Facebook เลยนะครับผม โอเค ผมจะ stream ทุก วันเลยนะครับ ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ Call of Duty เอ้ย ไม่ใช่ดิ Call of Duty Call of Duty โอเคปะเริ่มกัน ผมก็จะเล่นกากหน่อยนะครับ เพราะผมเพิ่งเล่นอ่ะ โอเค รอครับผมรอผู้เล่นเข้ามาเพิ่มครับ โอเค อ๋อ ดานี่นี่ผมเคยเล่นอยู่นะ ชื่อผมก็ภูมิ ชื่อผมฝ่ายน้ำเงินนะครับ แล้วก็นะ ก็ชื่อภูมิสตูดิโอเลยนะครับ ถ้าใครอยากขอนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผมจะรับไหมนะ ในเกม Call of Duty เลยนะครับ แหลกนิดนึงครับ โอ้โห มันมีปืนอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ มันมีปืนลูกซองนี่หว่า ผมมีระยะ ใกล้ เออ ระยะไกล ผมมีระยะไกลอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ปืนชาร์จผมไม่มีเลย ปืนผมเป็นไงวะเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ ช่างหัวแม่มัน เจอคนครับ เก็บก่อน เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ โอเคครับ โอ้ยกด เอามันตายยัง เพื่อน มันตายยังเพื่อน โอเค ดับแนวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอเคปะไม่เกิน5 นาทีนะครับแล้วผมก็จะรีบจบคลิปเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเป็นคร่าวๆเท่านั้นเอง ก็ขออภัยแล้วนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาเข้ากระบาลหัวไม่แตกเอาจังหวะนี้ คนไม่เล่นอ่อยจังวะก็ผมเพิ่งเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกฝีมือให้มันดีกว่านี้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็ไปโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับผมหัวแตก เฮ้ย ตัวแตกตัวแตกตัว หัวแตกอยู่จังหวะนี้โอ้แขนหักแขนหักจังหวะนี้ โอ้ผมฆ่าได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ย ผมโอ้โหเมื่อกี้ผมเก็บไป3เลยนะ ใครๆก็รู้ว่าผมเก็บไป3นะ เมื่อกี้นี่ผมเก็บไป3ทีมเลยนะ เนี่ยนี่มันอยู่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 นี่ ยิงใคร ยิงหัว ไม่ตาย โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ภูมิสตูดิโอกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นอนหลับฝันดีนะครับผมถ้าใครอยากได้เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ Call of Duty นะครับผมบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ